เออ นั่นแหละเขาเรียกครับ
อ้าว
หนูจะลวนไปไหนเอาไหม อ้าวแม่บอกให้ครับ ครับครับครับแม่
อ้าว
โอ
เริ่ม้ทุกวันนี้
ย พี่หลง
ดีใจกับโกรธ
ครับเป็นไหมครับ เหมือนน้องดาวดูสิ ครับเหมือนน้องดาวครับก่อน ครับเหมือนน้องดาวก่อนลูก ครับเหมือนน้องดาวก่อนอะ อ่ะพี่หลงกินเป็นไหมกินเป็นไหมลูก พี่หลงกินเป็นไหม
เจ้าใหญ่นี่ก็น่าจีบายเนาะ
รักที่สุดครับรักที่สุดครับ
เจ้าใหญ่นี่พระเอกอีหยังโอ
อ่ะโยก้โยกโยกเอออ่ะจึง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 เจอะจึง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 เจอะจึงจึงอ่ะ เนี่ยก็ เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าตึงเออ อ่ะเสียงปืนยิงขึ้นฟ้าตึง สวัสดีค่ะทางเรามีสินค้ามาบริการแล้วนะคะมีหมอนแก้วน้ำ ปากกระเป๋าเสื้อใครสนใจทักมาได้ที่เพจพลายดาวมงคลหรือ Facebook เสรีชนหัวนาคำ ศูนย์ แปด ศูนย์ หนึ่ง เจ็ด สาม หก ศูนย์ แปด สอง ขอบคุณค่ะ
หนูดาวมีสติกเกอร์ไลน์แล้วนะครับ โดยพิมพ์ไปว่าช้างพลายดาวมงคล แล้วกดไปตรงคำว่า Creator ครับ ก็จะเห็นสติกเกอร์ของหนูดาวปรากฏขึ้นมา สามารถเลือกดูได้เลยนะครับ ขอบคุณทุกคนนะครับผม ขอบคุณครับ ทำอะไรอยู่อาบน้ำแป๊บ
สวัสดีครับสวัสดีบรรยากาศยามเย็นนะครับ พบกับเด็กดื้อเด็กซนอีกแล้ว เฮ้ยทำไมพูดยากดาว ฮะ ไปดูดูดูรีบรีบนะครับ เฮ้ย เมื่อกี้ก็เล่นโซอยู่ เฮ้ย ยังไง เองได้มากลูก ฮะ แน่มากเลย อือหือ เจ้าก็เนี่ยแต่เท้า เท้าดาว ทำเป็นหงอย ทำเป็นหงอย เมื่อกี้เขาเล่นโซอยู่ อาจจะมืดนะครับอยู่ตามร่มไม้ครับ ดาวออกมาอยู่ร่มไม้ ดื้อเอง ฮะ ยังไง จุ๊บพ่อไม่จุ๊บไม่จุ๊บ เล่นเลยไปไม่จุ๊บไม่จุ๊บไม่หอมไม่หอม มาหอมเลยดาวเอ้ย ดาวครับวับ ดื้อเลยเอง หืม เมื่อกี้ผมก็มาจากตัดหญ้านะครับเลยมาเจอลูกชายเล่นโซ่นะครับ ดูดูดูครับความพยายามสูงนะครับ ดาวดาวไม่เอาหลงกัดได้ไหมหลงเออหลง กัดก็เลยหลง มันทำใส่หลงอีก ไม่ดีแต่ใจใช่ปะ หลงหลงหลง เอาก็ไม่หลง เอ้ยกัดไหมกัดไหม กัดคนดื้อไหม นะ เจ้าให้ได้นะโซ่เส้นนี้นี่ เด็กแสบ แสบไหมครับโอ้ ลมจ้อย หามมาโซ่ไปพันข้อลูก อืม อายิ้มบาน นอนตายจ่อย หมดสภาพแล้วครับหมูอ้วนหมดสภาพครับดูครับ ลีลาท่าแปลก อะฮือ เสือเพื่อนอยากเข้ามือจูพอดีเนาะ อืม มุมฝั่งนู้นก็มีพี่เดือนกับแม่แป้งนะครับที่มองเห็น อายพ่อเลยเว้ย ดาว จุ๊บหน่อยจุ๊บจุ๊บ เอฟ ซี เออจุ๊บจุ๊บเออจุ๊บจุ๊บ ไม่จุ๊บหรอกครับดาวด้านด้านดูครับดูครับสังเกต จะโยนดินใส่พ่อไม่เก่งพ่อสักนิดเลย มาย่านพ่อจะหน่อยเลยลูก โอ้โห นะครับ นะครับ เราดื้อครับ นั่งแอปเบล มับ หมดสภาพครับ ยินดีครับผมขอนอนแป๊บ เดี๋ยวผมค่อยดีดใหม่ครับ นี่อันตรายมากนะครับหนูดาวชอบเล่นสู้มากครับ ถ้าจะใช้เชือกก็ไม่ได้ครับเดี๋ยวก็ขาด ดูครับงาน้อยไองาน้อยกำลังพึ่งผู หลับไหมหลับไหม ปับ ดูนั่งโพสท่าครับ action ครับ ผมรอไหมครับ เอฟ ซี ครับ ผมรอไหมครับท่านผู้ชมครับ ดูท่านั่งนะครับ ลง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  ลงลงลงมาเล่นกับพี่ดาวเลยเร็ว เล่นกับดาวหน่อยเร็ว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  กับดูได้ดาวหน่อยดาวดื้อ ลงไปใส่วะหนึ่งนี่เจ้า
พี่อยู่ในคอกพี่
ลงลงมาเล่นกับน้องเร็วเร็วเร็ว
ของคอกเขาก็อยู่มาคล้องคอกเขาพี่
เร็ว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 
ไปหาดาวแล้วไป หาดาวเด้อ
ลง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  เราหาเพื่อนเล่นครับก่อนหน้านี้ก็มีปีใหม่มาเล่นด้วยนะครับ วันนี้ไม่ตกมันครับไม่มีเสียง เสียงเลยวันนี้ เสียงอยู่ไหนเสียงอยู่ไหนดาวเสียงอยู่ไหน โอ้เสียงมีครับขอเสียงนะครับ
ดาวขอเสียงหน่อย ดาว เสียงก็แล้ว
แมวของให้กินแล้วลูก
ดาว ขอเสียงหน่อย
ไม่ได้ยินแม่
ดาว
หูตึงแม่
ขอเสียงแน่
<coughs> ขอโทษด้วยครับ
ขอเสียงแน่ครับ
ดูดูดูเขาทำครับ
ดาวขอเสียงแน่ครับโอ้
ดูดีใจ โอ้ยกตูดด้วย
ฮะ
<laughs>
ขอเสียงแน่ครับ เสียงครับเสียงเสียงอยู่ไหน เสียงอยู่ไหนเสียงโอ้ย
เอาไอ้จูออกด้วย
ขอเสียงหน่อยครับ เสียงครับเสียงส โลโปรโมชั่นครับสโลโปรโมชั่นครับโย เยอะอยู่ เอาเลยครับ ก็ต้องขอโทษด้วยนะคะที่เทใส่ดินนะคะเพราะว่าธรรมชาติของเขาถ้าเอากะละมังหรือเอาตะกร้ามาวางไว้เขาก็จะเล่นนะคะ ให้เขากินแบบนี้มันจะง่ายกว่านะคะ บาย
มาจุ๊บก่อนจุ๊บก่อน
บายจุ๊บก่อน มาจุ๊บก่อน จุ๊บก่อน
มาทำไหม
ไม่ทำครับผมกิน เอาจุ๊บก่อน เร็วๆ จุ๊บก่อน
อ่ะ ทำยังไงจะได้ทำทำให้ได้
แล้วแม่จะได้ไปทำความสะอาดต่อแล้วแล้วมาจุ๊บก่อน
อ่ะทำยังไง
มามาจุ๊บก่อนมา จุ๊บก่อนเร็วเร็ว อ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บ โอ้ยดูท่าลูกชายคุณจะจุ๊บไหม กินอย่างเดียวครับเหมือนคน เหมือนแม่เลี้ยงแบบอดอดอยากอยากยังไงไม่รู้ ดูค่ะ โอ้โหไม่สนใจอะไรเลยค่ะกินอย่างเดียว เหมือนคนอดอยากมาเป็นสิบปีนะ
จุ๊บแม่ก่อนเด้อจุ๊บ
มาจุ๊บก่อน
จุ๊บ
มาจุ๊บก่อนเร็วๆอ่ะจุ๊บจุ๊บจุ๊บก่อนครับจุ๊บก่อนอ่ะ
แม่หันแก้มมาวะ จุ๊บก่อนดาวจุ๊บก่อนเลย
โอ้ไม่ครับไม่ไม่ไม่จุ๊บครับ ห่วงกินหูกินเหมือนเหมือนแบบพ่อแม่เลี้ยงแบบขาดขาดแคลนแคลนยังไงไม่รู้เนาะ เอ้า โอ้กินอย่างเดียวไม่จุ๊บก็ไม่จุ๊บ คนกำลังหิว เล่นเมื่อกี้พลังงานลดไปตั้งสองกิโล ดูนะคะลายโซ่ที่น้องดาวเล่นนะคะดูค่ะฝีมือน้องดาวเอาโซ่พันหน้าพันตัวเองนะคะนี่
ดูคอครับ เป็นชั้นๆนะครับ อือหือ เดี๋ยว โอ้โห ยิ่งซูมยิ่งเด็กเข้าไป เต็มจอแล้วครับ ดูตูดครับ ตูดอ้วนๆ ถอยมาทำไมเว้ยดาว ไปแล้วอิ่มแล้วเดินหนีแล้ว รักพ่อไหมหืม หืมเดี๋ยวขอขอขอดูงานแหละเอ๊ะ ดาวดูงานก่อน อ้าปาก เอาเออ ดูเรื่องดู เฮ้ยเออหาฟันหน่อยดูฟันหน่อยดูฟันฟัน ดาวฟันหน่อย ดูฟันหน่อยเร็ว ดาว ดาวดูฟันหน่อยพ่อดูฟันหน่อย เออ นี่ไงครับ ดาวยกขึ้นสูงสูง เออสวยๆลูกรอเออ action เออโอเคโอเค อ่า สวยๆลูกเออ เออสวยๆเออ action สวัสดีครับด้วย ครับโอ้โหไม่สวัสดีเลยไม่มีของกินไม่ทำครับ สวัสดีครับ ครับสวย ครับ แม่เอาของมาให้กินหน่อยแม่ไม่ใช่ยอมบัดดีเลยคนไม่เก่งเลยนี่ อ่าแม่งอนแล้วงอนพ่อแล้วงอนแล้ว งอนแล้ว งอนแล้ว ดีครับ ครับ
ครับก่อนดาวครับก่อน
ผมรอไหมครับ เอาของมาให้กินหน่อย
ดาวครับก่อน
เอาใจพระเอกรอก่อน
ครับ
กว่าจะได้กินเนี่ย ไม่มีไม่มีของรางวัลไม่ยอมทำให้เลยแม่
ครับ
เอาเอาเอาลวนแล้วแม่ลวนแล้วแม่ ดีใจอย่างเดียวแล้วก็โกรธด้วยแม่
ครับก่อนแม่บอกให้ครับเสียง เฮ้ยทำไมเป็นแบบนี้
เอา
ครับก่อนครับดีๆครับเสียงด้วย
ไม่ทำแม่ มีแต่โกรธอย่างเดียวเลยแม่
ครับก่อนครับก่อนลูก เออนั่นแหละเขาเรียกครับ
อ้าว
หนูจะลวนไปไหนเอาไหม อ้าวแม่บอกให้ครับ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 แม่
อ้าว
โอ้ย
เริ่มทุกวันนี้
พี่หลง
ดีใจกับโกรธ
ครับเป็นไหมครับเหมือนน้องดาวดูสิ ครับเหมือนน้องดาวครับก่อน ครับเหมือนน้องดาวก่อนลูก ครับเหมือนน้องดาวก่อนอะ อ่ะพี่หลงกินเป็นไหมกินเป็นไหมลูก พี่หลงกินเป็นไหมครับ พี่หลงกินเป็นไหม ไม่เอาพี่หลงไม่เอา
กินแล้วดาวกินแล้ว
พี่หลงไม่เอาใช่ไหม
ครับสวยดาวครับ ครับเสียงด้วยลูกเสียงด้วย เออ ดีๆลูกดีๆเสียง เสียง ครับ อ้าวสวัสดีครับเสียงด้วย โอเคโอเค ครับสวยๆย่อตัวด้วย อ้าวเสียงหล่อครับเสียงหล่อ ยังไงก็หล่อแล้วพระเอกหล่อ กวัก
เอาเอา
อีเมลมาให้เนี่ยอีเมล
มาลองไอ้ จังสี่มันต้องถอนจังสี่มันต้องถอนเอาเห็ดคือคนเมาก่อนนะเห็ดคือคนเมาก่อนเห็ดคือคนเมาก่อนอ่ะทรงลงเซิงเลงมันเป็นทรงลงเซิงเลง
เอา เอาใหม่เอาใหม่เอาแล้วแม่
บอแมนโอ้ยเนาะอ่ะทรงลงเซิงเลงมันเป็นทรงลงเซิงเลงเยอะเยอะ
เอาเอามาเลยเฮ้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 ย เฮ้ย
อ้าว
เอา ลูกลอยอย่างเดียวแม่
เฮ็ดแบบนี้นี่นี่นี่เฮ็ดจังสี่จังสี่
เอาเลย เฮ้ยเฮ้ยไอ้เฮ้ย
เออทรงลงเซิงเลงมันเป็นทรงลงเซิงเลงเออ
อะ
ทรงลงเซิงเลงมันเป็นทรงลงเซิงเลงจังสี่มันต้องถอดอ่ะจังสี่มันต้องถอดอ่ะ
อะ อะ
อ่ะจุบกัน
หัวหัวดิกหัวดิก
โอ้ยตกใจหมด อ่ะทรงลงเซิงเลง
อ่ะ
มันเป็นทรงลงเซิงเลงเฮ้อเฮ้อทรงลงเซิงเลง
เฮ้ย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  เฮ้ย
มันเป็นทรงลงเซิงเลง
เฮ้ย
มันเป็นทรงลงเก่งๆเออมันเป็นบนสวงบ่เซ็งโอ้ย อ่ะอ่ะโยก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 เข้าไปให้มันหลุดโลกเออเอาโยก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 ดีๆโยกโยกโยกเออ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 ตอนเย็นๆเราก็จะพาลูกช้างออกกำลังกายนะคะ เพื่อให้เขาคลายเครียดนะคะ อ่ะมาทบทวนวิชาของเขาค่ะเช้าเย็นนะคะ อ่ะโยกโยกโยกเออเอาโยกโยกโยกเฮ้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 เออ
เฮ้ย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  เฮ้ย โมโหโมโหหิวแล้ว
โยกโยกโยก
โมโหหิวแล้วแม่แม่มาให้สักทีแม่ อืมตีเจ้าใหญ่นี่ก็น่าจีบายเนาะ
รักที่สุดครับรักที่สุดครับ
เจ้าใหญ่นี่พระเฮ็ดอีหยังเนาะ
อ่ะโยกโยกโยกเอออ่ะจึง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 เจอะจึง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 เจอะจึงจึงอ่ะ เนี่ยก็ เสียงปืนยิงขึ้นฟ้าตึงเออ อ่ะเสียงปืนยิงขึ้นฟ้าตึง ให้ไรเธอ
ก็สุดท้ายนี้ก็อย่าลืมนะครับช่วยสับตะไคร้กดไลค์กดแชร์กดติดตาม
ครับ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 
ช่องช้างพายดาวมงคลแล้วก็ช่องดาวเคียงเดือนแฟมิลี่
อ่ะดึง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 อ่ะสาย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 
ต้องขอขอบคุณทุกๆคนทุกๆท่าน
สาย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 
ที่เป็นกำลังใจให้ครอบครัว
ดึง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 ครับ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 
ดาวเคียงเดือนมาด้วยดีตลอดนะครับขอบคุณทุกๆท่านทุกๆคน
ครับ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  โหท่าลงอ่ะลูกน่ากลัวมากเลย
อ่า
สุดท้ายนี้นะคะ ก็กล่าวคำว่าสวัสดีค่ะ